สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิตของกรุงศรีกันค่ะ กับบัตรเครดิตที่มีชื่อว่ากรุงศรี First Choice นั่นเองค่ะ โดยบัตรตัวนี้นะคะจะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาสรุปให้ฟังกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครเนี่ยอยากที่จะสมัครบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice นะเดี๋ยวพลอยนะคะจะมีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้าการสมัครบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice กันได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะพลอยขอมาสรุปรายละเอียดนะคะของบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice ให้ฟังกันก่อนค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนโดยตอนนี้นะคะบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice นะคะเขาเนี่ยมีโปรโมชั่นอยู่นะ คือเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกรับนะคะของสมนาคุณได้เองเลยนะคะทุกคนนะโดยของสมนาคุณของเขาเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูปองนะคะจากทาง Lazada นะคะมูลค่า 1,000 บาทนะคะหรือว่าใครเนี่ยอยากจะแลกรับเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยก็สามารถแลกได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญนะคะบัตรตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยจะได้เป็นตัวเองเต็มที่นะคะกับทุกไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการนั่นเองค่ะทุกคน โดยเราเนี่ยสามารถนะคะที่จะกดเงินนะคะออกมาจากบัตรตัว First Choice ตัวนี้ได้ด้วยนะคะ โดยกดเงินนะคะ 0%เนี่ยนานสูงสุดถึง 30 วันค่ะทุกคน โดยที่ปกตินะคะเวลาที่เรากดจากบัตรเครดิตตัวอื่นนะคะ เวลาที่เรากดเงินออกมาใช้นะคะ เราเนี่ยก็จะต้องเสียดอกเบี้ยนะคะทุกคน ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ แต่ว่าบัตรตัวนี้นะเขาบอกเลยนะคะว่าให้ 0%นะนานสูงสุดถึง 30 วันเลยค่ะ ก็กดเงินกันออกมาใช้ได้อย่างสบายใจ แต่ว่าอย่าลืมคืนกันด้วยนะคะ ทุกคนนะ และนี่นะคะก็เป็นสิทธิประโยชน์นะคะของบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice ตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน ทีนี้นะคะเพื่อนๆก็คงอยากรู้แล้วเนอะว่าเฮ้ยแล้วคุณสมบัติเป็นยังไงแล้วจะต้องสมัครยังไงนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าเว็บไซต์ของกรุงศรีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเนี่ยจะมาโผล่สู่หน้าเว็บไซต์ของกรุงศรีแบบนี้นั่นเองค่ะ พอเรานะคะเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเรานะคะก็จะมาอยู่ที่ตัวบัตรเครดิต First Choice Visa Platinum ตัวนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมาได้เลยนะคะ โดยที่ถ้าใครนะคะอยากสมัครนะคะก็สามารถที่จะกรอกรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือกรอกเลือกบัตรนะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะกรอกข้อมูลไปได้เลย แต่ว่าวันนี้นะคะก่อนอื่นเนี่ยพลอยขอพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูหลักเกณฑ์ของการสมัครบัตรตัวนี้กันก่อนนะคะ เพื่อนๆนะก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดที่คำว่าหลักเกณฑ์การสมัครได้เลยนะคะเขาเนี่ยก็จะบอกหลักเกณฑ์กันเอาไว้ค่ะ โดยขอแบ่งนะคะออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ นั่นก็คือฝั่งที่ทำงานประจำนะคะ กับเจ้าของธุรกิจค่ะทุกคน โดยเขาบอกนะคะในฝั่งพนักงานประจำนะคะทุกคนนะอายุเนี่ยขอคนที่อายุเนี่ยอยู่ระหว่าง 20 นะคะถึง 55 ปี โดยรายได้นะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะก็สามารถที่จะสมัครบัตรตัวนี้ได้แล้วค่ะโดยคุณสมบัติอื่นๆนะคะนั่นก็คือขอเป็นผู้นะคะที่มีเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะคะแล้วก็มีที่อยู่อาศัยนะคะอยู่ในเขตพื้นที่การให้บริการนั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็สำหรับเอกสารนะคะของฝั่งพนักงานประจำนะคะเอกสารเนี่ยจะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะด้านหน้าด้านหลังนะสลิปเงินเดือนนะคะเดือนล่าสุดค่ะเพื่อนๆสำเนาบัญชีธนาคารนะคะย้อนหลังไป6เดือนค่ะเพื่อนๆนะแล้วก็อันที่4ค่ะคือสำเนาสมุดเงินฝากหน้าแรกของธนาคารนะคะเพื่อโอนเงินนะอันนี้ในกรณีที่ใครขอสินเชื่อนะคะก็ให้เตรียมเอกสารเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายค่ะคือเอกสารแสดงรายได้อื่นๆนะคะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะค่าล่วงเวลาอะไรต่างๆอันนี้ก็ให้เรายื่นประกอบกันไปได้ค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะก็คือทั้งหมดนะคะเป็นข้อมูลของฝั่งพนักงานประจำนะคะในส่วนของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนนะโดยคุณสมบัตินะคะก็คือคนที่มีอายุอยู่ระหว่าง 20-55 ปีเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเงินหมุนเวียนในธนาคารอันนี้เนี่ยจะขอขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ 300,000 บาทต่อเดือนค่ะเพื่อนๆโดยคุณสมบัติอื่นๆนะคะนั่นก็คือจะต้องมีการดำเนินกิจการนะคะมาแล้วเนี่ย1ปีขึ้นไปค่ะแล้วก็มีเอกสารนะคะในการจดทะเบียนการค้ากันด้วยนะโดยเอกสารที่จะต้องเตรียมนะคะของฝั่งที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะทุกคนนะก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะด้านหน้าด้านหลังเช่นเดียวกันนะแล้วก็สำเนารับรองการจดทะเบียนบริษัทนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็มีสำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลังไป6เดือนค่ะเพื่อนๆและในส่วนสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสำเนานะคะสมุดเงินฝากหน้าแรกของธนาคารนะคะเพื่อให้โอนเงินเข้านะคะในกรณีที่ขอสินเชื่อนั่นเองค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นคุณสมบัตินะคะแล้วก็เอกสารที่จะต้องเตรียมกันก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะโดยสำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากสมัครบัตรตัวนี้มากๆเลยนะคะทุกคนนะให้เรานะคะกดที่คำว่าสมัครผ่านเว็บอีกหนึ่งครั้งค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกรอกข้อมูลได้เลยนะโดยจะมีการกรอกนะคะเลือกบัตรได้เลยนะคะที่เพื่อนๆต้องการนะโดยถ้าใครนะคะกดผ่านลิงก์ของพลอยเนี่ยเขาก็จะเลือกมาให้แล้วนะคะเป็นกรุงศรี First Choice Visa นั่นเองค่ะแล้วก็ให้เรานะคะทำการกรอกชื่อนะคะเพื่อนๆนามสกุลรายได้ต่อเดือนของเรานะคะอาชีพเบอร์มือถือนะคะอีเมลของเราค่ะทุกคน promotion code นะคะอันนี้ถ้าใครมีเนี่ยใส่ลงไปได้นะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือใส่จังหวัดของเรานั่นเองค่ะหลังจากที่เราใส่ข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยมากดติ๊กถูกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะเพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าเราเนี่ยไม่ใช่ robot นะคะหรือว่าไม่ใช่หุ่นยนต์นั่นเองค่ะก็ให้เราเนี่ยกดติ๊กถูกไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนลงมาค่ะเพื่อนๆและกดคำว่ายืนยันนั่นเองค่ะหลังจากที่เรานะคะทำการกดยืนยันแล้วนะคะข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกส่งนะคะให้กับทางธนาคารนั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยทำการรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะเพื่อให้ทางธนาคารเนี่ยทำการติดต่อกลับมาหาเราค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็พูดคุยกับพนักงานท่านนั้นได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยมีการสมัครบัตรเครดิตตัวนี้ไปนะคะแล้วก็ต้องเตรียมเอกสารอะไรให้ทางธนาคารบ้างอันนี้ก็พูดคุยกับพนักงานท่านนั้นได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าวิธีในการสมัครบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเองนะคะก็สามารถสมัครตามกันได้นะคะ โดยกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของพลอยได้เลยนะคะ แล้วก็สมัครตามวิธีที่พลอยบอกกันได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากวิธีดีๆกันเอาไว้เท่านี้ค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย